เฮ้ฮะชาศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า เฮสลามานาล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 า ลาลาลา เสียงกลองเล่นดีก็ต้องศรรามสิทัน ฝากเสียงเพลงสุขสันต์ขอให้ทุกท่านช่วยเชียร์หน่อยนะ ศรรามน้องใหม่ถึงแม้จะไม่เถิดแพรวแจ้วจ้า โปรดสมเพชเวทนาช่วยเชียร์หน่อยนะกรุณาให้ดังศรรามน้ำเพชรโอมาพึ่งบุญคุณน้องพี่ กราบลงที่ ความใจโปรดให้พลัง ส่งเสริมด้วยช่วยมองน้องไม่บางศรรามน้ำเพชรจะดังขอท่านผู้ฟังเสริมส่งเลื่อมใส
รวบรวมดาวรุ่งลิเกลูกทุ่งศรรามวงใหญ่ หากเมตตาเห็นใจศิลปินหญิงชายจะรับใช้ คุณ
ศรรามน้ำเพชรโอมาพึ่งบุญคุณน้องพี่ กราบลงที่ ควางใจโปรดให้พลัง ส่งเสริมด้วยช่วยมองน้องไม่บางศรรามน้ำเพชรจะดังขอท่านผู้ฟังเสริมส่งเลื่อมใส
เรารวบรวมดาวรุ่งลิเกลูกทุ่งศรรามวงใหญ่ หากเมตตาเห็นใจศิลปินหญิงชายจะรับใช้ คุณ
ถวายบังคมไหมอะค่ะ
ถวายบังคมเพคะ
น้องชอบพระกาง น่า รัก
เจ้าพี่ก็
ว่าสมเป็น อัคชายา เราสองคน สนทนา กันเมื่อเวลาใกล้ค่ำ
อยู่ในห้องส่วนตัว
ทำไมฮะ
กันแบบผัวผัว เมียเมีย
พี่รักใคร มีไอเดีย เพราะรักเมีย ดื่มดำ
เมียรักผัว เด็ดดิ่ง อยู่กับพี่สิง เดช
เราสองคน ครองประเทศ อยู่ในเขตเมืองธรรม พี่มีน้องร่วมใจ พี่ขอให้ สัญญา
ขอพี่ อย่าทิ้งช่อพกา ให้รวยรา ชอกช้ำ
โอ้แม่ชอบ พกา
เจ้าพี่
น้องช่างน่า ชื่นชม
อายเขามั่งสิเพคะ
แม่ชอบพกา หน้าดม พี่ถูกอารมณ์ดื่มด่ำทำไมเหรอ
พอกลีบร่วงกลีบหลุด พี่ก็จะหยุด ไม่มอง จะปักใส่ เจ กันทอง จะอยู่ครอง อุปถัมภ์ แม่ช่อพกาจะคากิ่ง อยู่ บนหิ้ง ประจำ
โถช่อปากกา ขอให้เป็นดังคำที่เจ้าพูดเถอะนะ
หม่อมฉันกลัวเจ้าพี่จะลืมหม่อมฉันนะสิเพคะ
จะลืมได้อย่างไร
คุณทหารชาญณรงค์ จะขอฟันธงสักนิด
อันตัวเรา
ทหารอิจฉา
เห็นไหมคะ
ชาลิต ก็มี ความคิดดื่มดำ
สองเราจะเป็น จอมคิง ไปโคนองค์สิงหเดช
จะเป็นผู้นำประเทศองค์สิงหเดช ต้องความตัวเราจะขอ ขีดเส้น
ดูวันนี้แต่งตัวสวยจังเลย
ยกตัวขึ้นเป็น
ชมหม่อมฉันอีกแล้วนะเพคะ
ผู้นำ
ทำไมล่ะ
หม่อมฉันก็อายพวกทหารเหมือนกันนะเพคะเจ้าพี่
ช่อปากกา เจ้ารู้ไหม ตั้งแต่ที่พี่มีเจ้า เป็นยอดดวงใจของพี่ พี่สิงหเดชนี่ เลิกทำศึกทำสงคราม เลิกจับดาบจับทวน หันมาเอาใจใส่จากเจ้าเพราะพี่มีเจ้ายังไงล่ะ
ก็ขอให้จริงอย่างคำที่เจ้าพี่ตรัสออกมานะเพคะ ถ้าเจ้าพี่มีหม่อมฉันเพียงคนเดียวหม่อมฉันก็ต้องขอพระทัย ที่เจ้าพี่น่ะลืมทุกสิ่งทุกอย่าง ลืมแม้แต่ผู้หญิงที่เจ้าพี่เคยรักก็คือพันนารายณ์
โอ้ย
แล้วก็หันมาอภิเษกกับหม่อมฉันนะเพคะ
น้องจ๋ารู้ไหมหญิงที่ชื่อพันนารายณ์นะเขาได้ตายจากใจพี่ไปนานแล้วตอนนี้มีช่อปากกามาแทนที่เพียงผู้เดียวนะ
โอ้โห พระองค์พระเจ้าค่ะ เห็นพระองค์มีความสุขเกล้ากระหม่อมฉันก็พลอยมีความสุขไปด้วยนะพระเจ้าค่ะ
ใช่พี่ค่ะแหมถึงว่าสิ
ทำไมน้อง
ก็รักกันขนาดเนี้ยเลยเอาให้เราเนี่ยนะเอารูปภาพของพันนารายณ์ไปซ่อนไว้ที่ตำหนักขาว
อะไรนะเอารูปภาพพันนารายณ์ไปซ่อนเหรอ
ใช่อะสิ
เอ้า เอาแล้วไปซ่อนที่ไหนเนี่ย
ตายแล้วเจ้าพี่
โอ้
อะไรเนี่ยเพคะ รูปภาพพันอะไรหมายความว่ายังไงเพคะบอกหม่อมฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
หรือว่า โอ้โห ชาวปากกา ไม่เอาไม่เอาสิ
ไม่เอาอะไรเล่า
ฟังพี่ก่อนที่พี่ให้ทหารไปซ่อนไม่ใช่อะไรพี่เอาไปแอบน้องมันสิงคำลนเดี๋ยวน้องมันจะมาเห็นเข้ามันไม่
เจ้าพี่ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยเพคะ เจ้าพี่บอกหม่อมฉันมาดีกว่าว่าเจ้าพี่ยังไม่ลืมพันอะไรจริงหรือเปล่าเพคะ
ลืมไปแล้วพี่ลืมไปหมดแล้ว
ทำไมลืมแล้วทำไมต้องเอารูปภาพไปซ่อนเจ้าพี่ทำไมเพคะไปหลงรูปภาพได้ยังไงหม่อมฉันมีชีวิตจิตใจมีตัวมีตนเนื้อนมไข่ขนาดนี้เจ้าพี่ไม่ชอบเหรอเพคะ
โอ้ทำไมจะไม่ชอบเนื้อนมไข่อย่างนี้ไม่ชอบสิเจ้าฟังพี่ก่อนไม่ใช่อย่างนั้น
เจ้าพี่ไม่ต้องมาแก้ตัวหม่อมฉันไม่อยากฟังเพคะเจ้าพี่จำไว้นะถ้าหากว่าเจ้าพี่เสียใจจากพันอะไรมันแล้วก็ อย่ามาง้อกันละกัน
โอ้เจ้าปากกาเดี๋ยวก่อนสิปะโถแม่นาง เป็นไงอ๋อ ข้าไม่ให้เองสองคนพูดพูดมาทำไม
เก้าฉันไม่รู้จริงไหมอะค่ะ
ขอประทานอภัยด้วยพระเจ้าค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆนะ ดี พูดถึงชื่อพันนารายณ์ วันนี้นะสินะ ที่ฉันจะลงไปหาแม่พันนารายณ์ ไปดูรูปคิดถึงนางไม่ได้เจอตั้งหลายวันไปเดี๋ยววันนี้ไปอะค่ะ
ไปอะค่ะ
จะลงไปหาแม่พันนารายณ์โอ้ยพันนารายณ์ดังใจหวัง เพราะความรักปากอุรัง ในตัวเจ้า
เสด็จพะยะค่ะ
พันนารายณ์ที่กำลังจะหาเจ้าแล้ว
พันนารายณ์ โอ้โห สวยจริงๆเลย คำโบราณ ว่าตัณหา มันพาให้ตา มืดมน หลงลูกผู้หญิง ไอ้สิ่งคำลน คิดแล้วกังวล ใจหวั่น ผมหลงลูกพันอะไร นึกแล้วละอาย ตัวเอง เฝ้าคิดหวัง จนวังเวง เฝ้าครวญเพลง มองสวรรค์ เฝ้ามองภาพนั้นโอ้ แม่ขวัญชีวิต ผมมานั่ง คิด ทั้งวัน สวยจริงๆ พันนารายณ์จ๋า ยิ้มให้พี่สิงห์คำลนสักนิดสิจ้า ชีวิตของสิ่งคำล้นเฝ้า นั่งบน นั่งมอง เฝ้าลงไหล ด้วยใจปอง ผมเฝ้า แต่มองภาพนั้น ดูหน้ากอดหน้าจูบ โอ้โห หอมจริงๆเลยพันนารายณ์เนี่ย แต่ยิ้มล่าได้ไหมล่ะ ดูหน้ากอดหน้าจูบ เธอสวยทั้งรูปเหลือลาง พี่มาคิด จิตฟัง เธอเหมือนกับนาง ในฝัน ดูก่อนสวย ฉลวยยาว แม้ดูผิวขาว ปานหยก ดูเนตรดำผม ดก ผมมอง หน้าอกอวบอัน ดูใต้สะเอว ส่วนสะโพก ไม่ได้โยกได้ย้าย เฝ้าวาดฝัน เห็นพันอะไร แม้มันทำให้ใจ ไหวหวั่น ยิ่งมองยิ่งคิด
ไม่ได้เจอพันนารายณ์มาหลายวันแล้ว
เกิดรักคุด
จะเข้ามาดูพันนารายณ์ซะหน่อย
เมื่อผมมอง ตรงจุด สำคัญ
สิงคำลน
สวย พันอะไรจ้ะ
เฮ้ย
เสด็จพี่
โอ๊ย
เสด็จพี่ พันอะไร พันอะไรจ๋า โอ้ย
ไม่นะสิงคำลน
พี่พี่
ไม่
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
พันอะไร เสด็จพี่ มันหมายความว่ายังไงพระเจ้าค่ะ เสด็จพี่มาตบหน้ากระหม่อมฉัน
เข้ามาเพิ่งเข้ามา
แล้วมาทำร้ายลูกพันนารายณ์ด้วย เสด็จพี่รู้ไหม ว่ารูปภาพรูปนี้มันมีความสำคัญกับกระหม่อมฉันมากน้อยขนาดไหน เสด็จพี่ กระหม่อมฉันไม่เคยเห็นตัวจริง กระหม่อมฉันเห็นแค่ภาพพันนารายณ์กระหม่อมฉันก็ดีใจแล้ว
สิงห์คำหล่นน้องพี่
เสด็จพี่ทำอย่างนี้หมายความว่ายังไงล่ะพระเจ้าค่ะ
เจ้าต้องฟังพี่ดี
พันนารายณ์เจ็บไหมจ๊ะ
เหตุที่พี่ไม่อยากให้เจ้ายุ่ง กับภาพผู้หญิงผู้ชื่อพันนารายณ์ พี่ไม่อยากให้เจ้า ต้องตกมาเป็นเหมือนพี่ เพราะพี่เคยช้ำรักจากพันนารายณ์ พี่เคยเขียนสารไป แต่เขาตอบกลับปฏิเสธกลับมา
พันนารายณ์เจ็บไหมล่ะ
เอาอย่างนี้สิน้อง ในเมื่อเจ้า อยากจะได้ตัวพันนารายณ์มาเป็นเมีย เจ้าก็ยกทัพ เข้าสู่สุวรรณภูมิ
ยกครับ
เพื่อไปชิงตัวพันนารายณ์เป็นเมียของเจ้ายังไง
เสด็จพี่ เสด็จพี่พูดอย่างนี้ หมายความว่าเสด็จพี่จะไม่นำตัวพรรณรายมาให้หม่อมฉันเหรอพระเจ้าค่ะ
หรือเจ้าไม่อยากได้
หม่อมฉันอยากได้เสด็จพี่
ถ้าเจ้าอยากได้ ไปนอก วันนี้เราสองพี่น้อง เดินทางเข้าสู่สุวรรณภูมิเพื่อชิงตัวพันนารายณ์มาเป็นเมียของเราให้จงได้
เก่าฉันขอช่วยรบด้วยพี่ค่ะ
พันนารายณ์
ตามเสด็จไปด้วยพระเจ้าค่ะ
พี่จะไปรับเจ้าแล้วนะรอพี่ด้วยนะ เฮ้ยกูจะได้พันนารายณ์แล้วใช่ไหมเนี่ย
องค์จอมกษัตริย์สิงหเดช
พี่ค่ะ
ดีใจด้วยพระเจ้าค่ะ
ปกครองประเทศนครธรรม จะสอนศัตรู ให้รู้จำ จะทำสงครามโจมจู
พันนารายณ์
พี่จะเป็น
เสด็จพี่
ผู้นำ
อย่าหลอกก็หม่อมฉันนะ
ทำสงครามเพื่อน้อง จะยกทัพ เป็นสองกรอง
ไปด้วยกันพี่
ให้โลกกอง โลกกู จะทำสงครามเพื่อความดัง ให้โลกเขาตั้งใจดู
เสด็จพี่
ไปออกทัพ
พันนารายณ์ตัวจริงจะสวยเหมือนในรูปไหมพระเจ้าค่ะ
ฝีมือเราก็ไม่ค่อยมี
เจ้าอยากจะเห็นเจ้าต้องไปกับพี่
องค์จอมกษัตริย์สิงห์คำลน
ไปด้วยเหรอ
จะเป็น ขุนพลนำทัพ เพราะรักสาวน้อยยอมย่อยยับผมจะยก ทัพไปสู้ ใจที่ตั้งหวังได้ พันนารายณ์ คนเดียวจะยกกองทัพไปขับเคี่ยวถึงใคร จะเหนียวก็ไม่อยู่
เชื่อพี่
สิงห์คำลน ใจสิง จะขอไปชิงสาวงาม ถึงตัวจะตายก็ ตาม จะออกสนาม ไปสู่ เพราะรักผู้หญิงไอ้สิงคำลน เลยขอวิ่งชน ศัตรู
ดีแล้วน้อง ถ้าเจ้าอยากได้พันนารายณ์เป็นเมีย ยกทัพไปกับพี่
เก่าฉันจะเอาพลังลายมาให้พระองค์ให้ได้เลยพี่ยะค่ะ
ขอบใจมาก
คุณทหารชาญณรงค์เตรียมถือธงนำทัพ
ถ้าคนไหนนำตัวพลายมาให้กูได้นะกูให้รางวัลอย่างงาม
เตรียมทหาร
พี่ยะค่ะ
พร้อมสวับ จะยกกองทัพ ไปสู้
เดี๋ยวพี่จะไปรับนะพันนารายณ์
ทหารควรพร้อมสับ ทหารดาบก็สุดๆต่างละเลิงเชิงยุด ใครๆก็หยุดไม่อยู่ ทหารทวนมือปราบ ทหารดาบลุนคู
ดีนะเว้ย
พร้อมแล้วพระเจ้าค่ะพระองค์
ตั้งใจทำศึกนะเว้ยรับรองมึงได้รางวัลอย่างงามแน่
โอ้โหรออยู่พระเจ้าค่ะ
ขุนทหารชาลิต ก็เคยพิชิตสงครามเคยให้ศัตรู คลั่นคลามยามลงสนาม ต่อสู้
ต้องงี้สิวะ
ขุนทหารจะหานฮึก จะไป สู้ศึกเพื่อนายหวังนางนั้น พันอะไร หวังให้นาย มีคู่อันตัวเรา ชาลิต ก็มีพิษเหมือนงู
ไป เดินทางเข้าสู่สุวรรณภูมิ
ไปพี่
ชิงตัวพันนารายณ์มาเป็นเมียน้องกูให้ได้
แล้วด้วยก้าวเมียค่ะ
ขอบใจ พันอะไรรอพี่นะเดี๋ยวพี่จะไปรับนะ